บิ๊กซีอันนี้เป็นลานจอดใหญ่เลย และที่ที่สองก็จะเป็นปั๊มปตทเฮียพล ซึ่งอยู่ปากทางเข้าบ้านเอื้อนะลูกค้าอันนี้
ใกล้จะเปิดแล้วด้วย
ใช่ อีกประมาณ 2-3 เดือนเราได้ใช้บริการแน่นอนเป็นปั๊มปตทใหญ่ใจกลางเมืองสระแก้วของเราเลย
ใช่ค่ะ
มีครบครันกันเลยทีเดียว
รองเท้า
ลูกค้าที่มาถึงแล้วก็ลงทะเบียนกันก่อนนะคะเพื่อลุ้นรับของรางวัลใหญ่
ยืนตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปถ่ายตรงแป๊บนึง
มีมากกว่า เกือบ 1,000 รายการเลย
ค่ะ
นะ
คือว่าจับกันแบบ ชั่วโมงต่อชั่วโมงกันเลยจับจ่นกว่าจะแบบรางวัลจะหมดกันไปเลย
ใช ทุกๆ1 ชั่วโมงเราจับรางวัลนะลูกค้า
ใช่ค่ะ
อย่าเฝ้ากลับเด้ออยู่เหตุจบงานก่อน
ใช่กินให้อิ่มก่อนนะแล้วก็เที่ยวให้สนุกก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับ
ไป เขาไปหาโต๊ะนั่ง
แต่ถ่ายเด็กกว่านี้นะคะเดี๋ยวพิธีกรภาคสนามเราจะไม่สวยเราจะไม่รอกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปเป็นสาวน้อยตกน้ำแล้วเขาตามตัว
หน้าสวยๆเทคนสวย ทำหน้าสวยๆค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้างานไหมพี่แขม
มาเข้างานเยอะ คอยไม่ค่อยเข้าไว้
จากเต็นท์ดีที่สุดค่ะ นะคะทีมผู้บริหารของเรานะคะคุณบิ๊กนะคะจากเต็นท์ดีที่สุดนะคะแล้วก็ชื่อนี้นะคะมีแต่ให้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รถสวยทุกคันนะคะจัดให้เลยนะคะ สนใจคันไหนติดต่อเราได้เลยเนาะ
ชื่อนี้มีแต่ให้ก็ให้จริงๆนะฮะ
ใช่มีทั้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ อะไรนะคะ คนแน่นซุ้มแล้วนะคะ ซุ้มกิจกรรมเราระเบิดไปแล้ว
หิวหรือยังจ้าคนสวย ไม่ค่อย
วันนี้ก็มาพบกันกับงานขอบคุณลูกค้านะคะ ของ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์และดีที่สุดสระแก้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ประจำปี 2567 วันนี้ได้ข่าวว่ามีลูกค้ามาลงทะเบียนก็เกือบ
นึก
2-3 พันท่านแล้ว ตรงนี้จ้ะ
อ๋อจุดทางด้านตรงนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วแอบแชร์
ป้ายสีน้ำเงินเลยค่ะใช่ค่ะกดไลค์กดแชร์เพิ่มเพื่อน
ใช่ดูถือตั๋วเข้าไปแล้วก็เปิดกล้องสแกน QR code แล้วเดี๋ยวพี่เขาแจกข้าวสารให้ใช่
ใช่ค่ะ
แชร์แรก
ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ
นี่ ตรงบูธต้นไม้ไผ่ครับ
ที่ตรงนี้เลย ไม่ใช่ค่ะด้านหน้าตรงนี้
ก็อาจารย์โต๊ะข้างในเนี่ยค่ะนี่ต้นไม้ไผ่ปูนสีน้ำเงินขาวเนี่ย่ค่ะ
ใช จะมีพนักงานสวยๆยืนรอต้อนรับอยู่แล้วอะค่ะ เราต้องไปที่ไหน
เอาปะ เอาปะ ไปตรงไหนอ่ะ แล้วแม่ก้อยหาไม่เจอไปยืนตรงนั้นก่อนไหม
ไม่ต้องทำที่มา จะไปไม่ลา ไม่จะเป็นเรือทวงที่คนพบกันและน้ำตา มันเป็นที่ดวงเป็นห่วงรู้หรือเปล่าที่เกี่ยวข้างในไม่รู้เก่าแค่ดูกระเก่า มา ทำไม คนจะรอเธอที่ไป ไม่เจ้าไม่ตอนจะสู้ ไปแล้วไม่เอา ฉันที่จำให้ไปเธอจะได้ ที่มันไม่น่าสงสาร จะที่ตลาดและเลือกกลับเป็นเศร้าให้เราใจ น้ำตาที่ไหลใครก็ ไม่หากันก็เป็นโซ่ เพราะคนต้องรวยมาแบบ ที่ความหมาย เธออยู่ไม่คงเป็นทองดีสมใจที่เธอ ขอให้โชคดีโชคดี นะพี่ไม่ว่า อยู่เรารักษาช่วงนี้ครับผมมอบความสนุกสนานด้านหน้าเวที พร้อมที่จะรอทุกท่านครับแต่รอสักครู่หนึงครับตอนนี้น่าจะใกล้ถึงคิวเราแล้วรออีกสักครู่นึงแล้วกันนะครับ สนุกสนานกันต่อแล้วกันครับผมช่วงนี้
ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมงานวัดทางด้านโน้นนะคะ สาวน้อยจมน้ำปาลูกโป่งทางด้านโน้นนะคะ เข้ามาใหม่แล้วก็ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์เพื่อนนะคะรับรางวัลฟรีนะคะตรงนี้ได้เลยค่ะ
ใจจะเป็นจะมาในความที่ใจของฉันละลาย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 ที่กินเธอหมดที่ไม่ได้ไปได้ใครใช่ไหมไม่ได้เจออะไร ที่บอกฉันเลยฉันจะหา ไม่ได้รอใครฉันไม่ได้ ไม่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันเป็นอะไร ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอ
ขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของเรานะคะ ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็นายกเหล่ากาชาดนะคะของเรานะคะยินดีต้อนรับนะคะ ท่านนายกของเราด้วยนะคะแล้วก็
โชคดีไง
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวถ่ายรูปมอบเลยดีกว่านะครับนะเชิญท่านนายกข้างหน้านะครับเชิญอุ้ยนะครับนะฮะเอาล่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ อย่าคนสนองกันค่ะ
แล้วผู้โชคดีของเรานะครับเอาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อน คันนี้ก่อน
เราถ่าย
นะฮะ
พร้อมกันเลยไหมคะหรือทีละ
มาฮะทีละคันครับทีละคันเรามีกุญแจมอบให้เรามีกุญแจมอบให้ มองกล้อง